สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะ กับโปเกมอนที่มีชื่อว่าไนเทลนะสำหรับโปเกมอนตัวนี้เป็นตำแหน่ง Attacker ที่มีเลือดตอนเริ่มต้นอยู่ที่ 3,100 เลือดตอนเลเวล 15 อยู่ที่ 6,200 นะสำหรับ Attacker ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ โปเกมอนตัวนี้จะมีการโจมตีแบบพิเศษนะ ตัวนี้จะมี cooldown reduction ตอนเลเวล 4 อยู่ที่ 5% เลเวล 9 อยู่ที่ 15% แล้วก็เลเวล 13 อยู่ที่ 25%ชายเองก็ลำบาก ชายไม่ได้ไป 1,800 สักที ชายเริ่มท้อใจแล้วนะ ชายไม่ต่อต้านอยู่แล้ว อยากจะแพ้ก็แพ้ สำหรับไนเทลเนี่ย มันจะ set item 2แบบนะ เพราะว่ามันจะเป็นสาย skill แล้วก็อีกสายหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสายตีเนาะสำหรับอันนี้ด้วยความที่เขารวมกันเยอะจัดนะ 4 คน ดังนั้นจะเล่นเป็นสาย skill ก่อน ซึ่งสาย skill เนี่ยจะใส่เป็น Choice Specs นะ เพิ่มความแรงในดอกแรกนะหนึ่งก็จะเป็น Buddy Barrier นะ Wide Glasses นะสองแว่นเลย โคตรหล่อ ทำไมนายไม่เข้าร่วม ถ้าตานี้แพ้มันคือความผิดของนายนะ ก็มันเจอแต่อย่างเงี้ยไป 1,800ได้ยังไงวะ จะว่าเขาก็ไม่ได้ เพราะเราก็เข้าร่วม น่าจะโดนอามาโจกับไคริวตบเรียบนะเนี่ย ไปล่างแล้วกัน ไฮป่าสำหรับตัวเราเนี่ยการโจมตีครั้งที่ 3 จะแรงขึ้นนะ เป่าไป 2ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ มา เรา skill เยอะกว่า ว่าได้เว้ย 11 แต้มนะ ผมไม่ได้ใส่ score shield มา ผมจะไม่พยายามดึงดันทำแต้มแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าป่าเขามา gank ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอเค skill แรกที่เราจะเล่นกันคือ Avalanche นะสำหรับ skill นี้มันจะเป็นการแบบทำ damage แล้วก็สร้างกำแพงนะ ซึ่งศัตรูที่อยู่ใกล้ก็จะโดน slow ด้วย คือสำหรับ skill Blizzard เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายิงอัดกำแพงได้นะ มันจะสร้าง damage เพิ่มเติมนะ ก็คือมันจะแรงขึ้นนั่นเอง เอาโทษทีกำลังเพ่งสมาธิกับการพูดอยู่ ก็คือสำหรับ combo สายเนี้ย ปล่อยนี้ไปก่อน Avalanche แล้วก็เสร็จแล้วค่อย Blizzard นะสำหรับ Blizzard จะอัดกำแพงตรงไหนก็ได้นะ จะอัดกำแพงที่ Avalanche ก็ได้เหมือนกัน นะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ปึ๊บนะอย่างเงี้ยไม่อัดกำแพงแล้ว หุยแต่ว่า ตอดเลือดเขาได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทันปะ ไม่ทันนะ เรียบร้อยครับผม เอ้า สวย ยังสวยอ่ะ คือเขาโดนสาด skill เข้าไปไง เอานะปึ๊บปึ๊บ หนีก่อน โอ้โหยังได้อ่ะ เป็นไงล่ะ พลังของการเข้าร่วม คาเมกนายพลาดแล้ว ไปว่าเขาอีก เขาโคตรจะเสียสละเลย ไอ้สี่ตัวนี่คือแบบ ใจแห่งการเข้าร่วมชัดๆสำหรับ skill Blizzard เนี่ย นะปึ๊บ มันสามารถใช้ผลัก พวกทรัพยากรไปได้นะ ผลักโลตอมก็ได้นะ แต่ว่ามันจะผลักเต่าไม่ได้เว้ย อีก10 วิเต่าจะเกิดป่าไปเอาด้านบนเหรอ ใครป่าวะลืมเอาป่าคือกระต่ายเว้ย มา อยู่กัน2 คนก็ได้ โดยพลังแห่งการเข้าร่วม ปั๊บปั๊บปั๊บดอกที่3แรงขึ้นเว้ย นะบอกเลยว่าเจออย่างนี้มีแค้น ก็จะแค้นเลยเลเวลประมาณนี้นะ เสียบนเสียล่างน้ำตาไหล เอาผมไม่ไปการบนแล้วกันเดี๋ยวผมจะเฝ้าเลนนี้ไว้นะทิ้งเลนไปหมดก็ไม่ดีเหมือนกันวะเดี๋ยวเขาแบบ ทำแต้มง่ายเกิน โอ้มาโจเราช่วยเอง มันจะทำแต้มวะ ปึ๊บ ว้าโอ้ไม่อัดกำแพงอะ ไม่ปล่อยไม่ปล่อยมันหนีไปได้อะ อ๋อยอมเอ้ยมาแล้ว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 เป่าไปก่อนหนึ่งที เดี๋ยวไม่ได้วะ เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบโดนกูแช่ไปดิ <laughs> เดี๋ยวทันว่าวะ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 ไม่ทันนะ ถ้าเกิดว่าศัตรูโดน stack เกล็ดหิมะครบเนี่ยจะโดนแช่แข็งด้วยนะเว้ย ไปทำแต้มไม่ได้วะเอาอีกแล้ววะ โอ้โหมันได้ทำแต้มก่อนนะปึ๊บเดี๋ยวแช่ไม่ทันว่ะ มันสไลด์หนีอะมันสู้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 ทีเดียวโอ้โห skill ไม่พร้อมไงผมเล่นแช่เลนเกินไปหรือเปล่าวะ แต่สภาพทีมอย่างนี้มันก็เดินไม่ได้อยู่แล้วอะนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนอีกหนีก่อน เฮ้ย ทำไงดีวะ มาแล้วความลำบากของจริงทีมยืนไม่ได้แล้วทีเนี้ยเสียเต่าด้วย2 รอบเลย มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะด้านบนมาแล้ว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  มีอามาโจอยู่ก็คงลำบากจริงนั่นแหละ โอ้โหอยู่ในมุมเลย ไม่งั้นตาย เดี๋ยวนะเป่าผิด step ไปหมดเลยช็อตนี้โดน beam เป่ามี skill อะไรใช้ไปก่อนปั๊บผลักโลตอมก่อนด้านล่างโดนแน่นอนเลย ยอมอะไรอ่ะเขาร่วมมาขนาดนี้แล้วอ่ะ เราต้องสู้สิสงสารทีม สงสารทีเดียวสวย สงสารสงสารมากอ่ะว่าเป่าไปไม่โดนเลย โอ้โหแล้วบานะอยู่ในมุฟรีบไปไหนวะ ฟิเซอร์จะเกิดอยู่แล้วประเด็นต่อมาคือเราจะทำยังไงกันดี เราจะทำยังไงกันดีให้ชนะใน fight นี้ ไคริวแม่งรอยิง beam แน่เลยไคริวอยู่ด้านล่างโอ้โหแล้วบานะโดนไปก่อน ลำบากบอกเลยว่าลำบากแน่นอน ลำบากมากๆรีบเลยงั้นรีบเลย งั้นรีบเลย อยู่ในมุฟไม่งั้นตาย จังหวะมันไม่ได้อ่ะ เอ้าได้วะ <laughs> คาเมกลัดได้วะแต่ว่ามันจะไหวเหรอ ทีมจะได้ทำแต้มไหมอ่ะ3 คนจะชนะไหมอ่ะผมจะเกิดแล้วอีกไม่กี่วิ แข็งใจไว้บานะกันไว้ก่อน98 แต้มเว้ย ผมเกิดแล้วนะ ยังไงดีอะ บานะถอยมา บานะ จะชนะไหม <laughs> ชนะเฉย โดนไคริวแน่นอนไคริวยังไงก็มาจังหวะสุดท้ายเดี๋ยวมันไปเก็บ50แต้ม ทีนี้เราจะแพ้หรือชนะคอยดูแล้วกันถ้าไม่กลับมากันเนี่ยลำบากจะพยายามไปทำแต้มทำไมชนะแล้ว จริงๆ ไคริว100แต้มนี่คือหน้าสั่นอ่ะโอ้ยเอาไคริวไม่มีอยู่ใน move เหรอโอ้ยสบาย สบาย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  น่าดีนะไคริวมันไม่อยู่ใน move มา ถ้าเป็นผมว่ายังไงก็อยู่ใน move มาส่วนใหญ่อะมันอยู่ใน move มาอยู่แล้ว อันนี้มันไม่น่าจะใส่ Buddy Barrier กับ Scald Shield มาแน่นอนเลยถ้าอย่างเงี้ยแย่580ต่อ400นะทำไป39แต้มแล้วไงอะกันบ้านอะเป็นคนกันบ้านอะ พลังแห่งการเข้าร่วมเว้ย จ่าย damage ไป 52,000 นะบวก8ว่ะอีกสายหนึ่งที่เราจะเล่นกันนะจะเป็นสายตีนะสำหรับสายตีผมจะใส่ Muscle Band นะแล้วก็จะใส่ Focus Band ก็ได้หรือว่าจะ ใส่ Scald Shield ก็ได้นะผมใส่ Scald Shield แล้วกัน ไปไหนดีล่ะไปใครจะฟาร์มอ่ะ เดี๋ยวมีคนขอป่าไม่ใช่เหรอลิซาดอนใช่ไหมลิซาดอนเข้าป่าอยู่คาบิกอนบอกกูไม่เลี้ยงมึงหรอกนะตัวใครตัวมันปะเอาไม่ใช่ไว้เขาเลี้ยงอยู่มีดึงจังหวะแบบไม่ลาดเอาไม่ใช่ละ ดึงจังหวะรอลาดนี่หว่าไอ้เลวได้กออยู่เป่าไปปับเป่าไว้ก่อน ตัดเบอร์รี่ ตัดเบอร์รี่ไว้ แล้วก็ ตบไป กบอยู่ด้านล่างกบอยู่ด้านล่างเดี๋ยวนะยังไงดีให้กูได้เป่าทีนึง ได้ปะได้อยู่เว้ย เดี๋ยวกบอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ว่าขอกองหมีก่อนออโรราเวลเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย โจมตีแบบ boost ตลอดเลยนะเวลาที่แบบอยู่ในออร่านะ โดน stun ไปดิ แล้วก็มันจะทำให้เราแบบ โดนความเสียหายน้อยลงอ่ะ stun ไปดิ stun ไป เพื่อนเราก็ได้ออร่านะถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่อยู่ในวงอ่ะเราจะได้เอฟเฟกต์คล้ายๆกับเราเลยก็คือแบบจะโดนความเสียหายน้อยลงแต่ว่าของเราเนี่ยจะแบบวิ่งเร็วขึ้นนะ ไงล่ะ attacker 2ตัวยืนกันไม่ได้สำนึกกันไหม น่ะเป็นไง <laughs> สำนึกกันไหมโดนล้านอีก โอ้โห โอ้โหสถานการณ์หนักหน่วงอีกแล้ว เปิดออร่าก่อน โอ้โดนผลักออกนอกออร่าอุ้ยดีนะติดแช่ stun ไปได้โล่ ปึ๊บ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเลือดน้อยจัด อ่ะนะ stun ไป ทำอะไรไม่ได้แล้วต้องหนีไม่งั้นผมตาย เนี่ยออร่าทำให้วิ่งเร็วขึ้นเว้ย stun มันไปดีมึงมาขนาดนี้มึงก็เกินไปถ้ารอดก็เกิน อ้าวรอดจริงเหรอเนี่ยเปิดออร่าไป น่าคาบิกอนบอกไม่ปล่อยให้รอดหรอกเว้ยเอามาโจโทษที stun ไม่ทันนะเอามาโจเล่นคาบิกอนไปก่อนปับ ปับ อ่ะนะแพ้วะมีสิทธิ์แพ้ บอกเลยว่าอย่างนี้มีสิทธิ์แพ้ มันเปิดอยู่ใน move เล่นไปแล้ววะ นะ stun ไปดิออร่ายังไม่มาแข็งใจไว้แข็งใจไว้แข็งใจไว้ตัวผมถ้าเกิดว่าตี stack ครบมันจะโดน frost ไว้มันจะโดนแช่ attacker 3ตัวถ้ามันชนะก็ดีไปไงแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ชนะดิ stun ไป damage เหลือล้นจริงๆนี่แล้ว ได้อยู่ใน move แล้ววะ นะ เปิดอยู่ใน move แม่งเลยแช่มา stun มาออร่ามาครบอะบอกเลยครบช็อตเนี้ยครบมากๆเนี่ย38แต้มจะได้ทำหรือเปล่า มาช่วยอยู่หน่อยเร็ว ไม่ไหวหนี ถ้าเล่นบานะผมจะฝืนวิ่งไปเอาเต่าให้ได้อยู่แต่ว่านายเทลไม่ได้ แต่แม่งโดนลาดอีกบานะมันจะมาลาดอีกแล้วไม่มี skill บานะมันจะมาลาดอีกแล้วไม่มี skill เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย โดนอะไร แล้วใครเอาโลตอมไปอ่ะ อ๋อ ฮะ อะไรวะแล้วไม่ขึ้นแจ้งเตือนด้วยนะว่าใครเอาโลตอมคือบอกเลยว่าแมตช์เนี้ยเสียทุกอย่างอะ เสียโลตอมเสียเต่า ทุกอย่างจริงๆพยายามแบบเก็บตัวหลงก่อนถ้าตัวไหนหลงมาค่อยเก็บ เขาต้องแบบได้ใจแน่เลยเนี่ย เร็วๆเร็วๆถ้าช็อตอย่างเงี้ยไม่มาเอาอ่ะมึงรอแพ้ได้เลยเขาตาย2เปิดออร่า เดี๋ยวนะเช็คพุ่มเช็คพุ่ม นี่ไงพุ่มไงมันอยู่ในพุ่มไงมาโจเล่นผมแล้ว แพ้ก็แพ้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม